ไปครับ
ไปครับ
ฟุตบอล เพื่อความปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับวันนี้
เรามา
<coughs> นอกสถานที่
นอกสถานที่ครับ
เป็นสวรรค์ของ คนที่ชอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างผมนะ
ชื่อร้าน Good Noodle
Good Noodle นะฮะ Good Noodle เป็นคือผมตื่นเต้นมากเลยนะฮะตอนนี้
นะครับ โอ้มีหลายอย่างเลย
มีจีนเกาหลีไทยเขาก็จะมีแบบบะหมี่ให้เลือกนะ
หลายสัญชาติเลยครับ
ใช่
มีไทยแน่นอนอยู่แล้ว
คน
แล้วก็มีเกาหลีนะผมเห็นแล้วเกาหลีจะเป็นหลักๆเลย
มีอะไร ฮะ
แล้วก็มีทางญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนี่ตัวเทพๆหลายตัวเลย
แล้ว เด็กๆเด็กๆกินเต็มเลยนะ
ใช่ คือเดี๋ยวเราจัดมาสักคนละห้านี้เป็นกล่องก็ไปเติมน้ำร้อนกินได้เลย
อ่า อ่า
แต่ถ้าอยากแบบ advance ก็มีท็อปปิ้งให้เติม
อ่า มันก็คือเลือกบะหมี่เลือกท็อปปิ้ง
ใช่แล้วก็แล้วก็ใช่แล้วก็ไปเติมน้ำร้อนฟรี
จ่ายตังค์ แล้วก็ต้ม
แต่ถ้าเกิดเป็นซอง เป็นซองอะไรเงี้ยเป็นซองเนี้ยเขามีถ้วยให้
อ่าอ่า
สิบบาท อ่า แล้วก็ไปต้มอะไรเลย
งั้นเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า
ไปดูว่ามีอะไรบ้างอ่ะ
ไปครับไปครับ
ไปเลยคุณเดินลุยก่อนเลย
เจอละ
คุณเอาแม็กกี้เหรอ
ไม่ ก็มีใส่แมส
ชูลี่กู๊ดด้วยนะ
เออเอา
เฮ้ยผมเอาผมเอาผมเอา
พี่เอา โอเคพี่เอาเลย
ผมอยากลองแม็กกี้
ผม
ครับ
<coughs> อันนี้อันนี้เป็นโซนราคาค่อนข้างสูง
มีโซนญี่ปุ่นนะ
ร้อยร้อยกว่าบาทหมดเลย
นี่ผมตัวนี้
อะไรวะหัวเล็กๆเลยวะ
นี่มาเหมือนเป็นแบบ
มันแลดู ใหญ่ไหม
เทนโซบะนะฮะ อ่า แล้วก็มีอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไง
ผมกำลังหาอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวละ โบโกกิ <coughs> น่าจะเป็นเกาหลีราเมง ซัมยอง นี่
นี่ อ๋อจะเจ้าเมีย
พลาดไม่ได้จาจังเมียน เกาหลีเหมือนกัน
นี่ดีกว่า นี่
พี่หนุ่มบอกว่าน่าจะอร่อย
เป็นรสเขาบอกว่าเป็นรส
สีเหลือง เหลืองอยู่ด้านนู้นนะ
ซุปกระดูกหมูชนิดเผ็ด
พี่
อันนี้ทำไมถึงเลือกตัวนี้ฮะ
อ่าคุณไทยโลหิตแนะนำมาครับ <laughs> ถ้าไม่ได้เรื่องผมจะเคกใส่โลหิตนะ มาผมครบแล้วพี่ครบยัง
แล้วเดี๋ยวคราวเนี้ยเราจะไปเอา
ท็อปปิ้ง
ใช่อย่างเงี้ย
หลังจากเราเลือกบะหมี่แล้วครับโซนต่อมานะครับท็อปปิ้งฮะ ท็อปปิ้งก็จะมีหลายๆอย่างนะสำหรับผมอะ ผมจะดูว่าหน้าซองมันมีอะไรบ้าง
เนี่ยมีไข่กุ้งเต้าหู้ปลา มีป๊อกด้วยไอ้นี่เป็นหอย มีลูกชิ้นนะฮะ
มาม่าที่ดีก็ต้องกินกับสาหร่ายครับ
อันดับแรกที่ผมต้องการผักเลยครับ นี่ สองอัน
อันนี้ key success นะฮะ
นะฮะ
ความนัวเหมือนใส่ปลาร้าในส้มตำครับ
อันนี้เป็นเต้าหู้ครับ อ่า ตัวนี้เหมือนเป็นท็อปปิ้งเหมือนกันครับ เต้าหู้มาล่า อุ้ยมันมีนี่มีพวกแบบหลายแบบเลย
เราเลือกบะหมี่แล้วเนาะ
เลือกที่ต้องการ
เลือกท็อปปิ้ง
แล้วเลือกท็อปปิ้ง
จ่ายเงิน อันนี้เลือกเลย
ไปจ่ายเงิน
ใส่น้ำร้อนฟรี ซื้อถ้วยบวกสิบบาท แล้วก็ปรุงเพิ่มตามใจบวกสามสิบบาทถึงหกสิบบาท
นี่มันจะมีเมนูอยู่ตรงโน้นฮะ
ไม่ค่อยคือนำบะหมี่ไปให้เชฟได้
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็นารูหนึ่ง
เป็นไงฮะ
ค่าเสียหายทั้งหมด หนึ่งสองสองเจ็ด
กินมาม่าพันกว่าบาทนะครับผมอย่าฮะ
นะครับ
เป็นประสบการณ์นะฮะ
สำหรับใครที่อยากรับประทานไข่อันเซน <laughs> ออนเซน ไข่ออนเซนนะฮะ ให้ตอกไปในสามสิบวิสุดท้ายนะครับตอนต้มเพราะไม่งั้นเนี่ยไข่มันเป็นมันจะลงไปแล้วแบบเป็นแข็งอะไรเงี้ยแล้วทำให้ไหม้
มันทำให้ถ้วยเนี่ย
ไม่
มันไหม้อันนี้คือบะหมี่ที่ผมรู้สึกว่าไร้อนาคตที่สุด
ไหม้
เราก็นึกว่าของเราหายไปไหน ไม่ใช่ว่าหาย อยู่ๆก็มีมาเพิ่ม
คืออันนี้คือสิ่งที่คุณไทยโลเลือกสรรให้ผมเนาะ แล้วสำคัญไหมนะ ไม่ไม่มีเครื่องปรุงเชี่ยอะไรเลย ไอ้สัส กูว่าหาเนี่ย
ผมว่าอันเนี้ยต้องให้เชฟปรุง
หาสุดแล้วไม่มันมีท็อปปิ้งเว้ยเดี๋ยวงั้นผมจะรังสรรค์ท็อปปิ้งไอ้ที่ใส่โลหิตแนะนำผม ไปที่อันต๊อก ลวกได้
นี่ นี่ฮะ
ไม่เอาดีกว่า
เซตนี้ ต่อไปตัวนี้ของจีน
ก็ไปเยอะๆเลยไอ้เหี้ยบะหมี่ นั่นนะของ original original นี่มีน้ำซอสเลย เฮ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะ ลูกชิ้นกุ้งกับเต้าหู้มันเป็นเต้าหู้อะไรไม่รู้
สอง
ครับอันนี้ครับเป็นบะหมี่ที่ไม่มีเครื่องปรุงฮะผมก็เลยใส่ท็อปปิ้งไป แล้ววิธีทำอ่ะมันจะมีเนี่ยบาร์โค้ดนะแล้วก็ไปสแกน เฮีย หนึ่ง
แล้วพี่มันขึ้นเลขแล้วพี่วางได้เลยจ้ะ
อ๋อครับ
แล้วก็สแกนอีกอันหนึ่งแล้วก็กดสตาร์ทพร้อมกันได้
แล้วก็เนี่ยครับสแกนเนี่ยโอเค
ใช่ค่ะ สแกนอีกครั้งหนึ่ง
โอเคฮะ
จนกว่าศูนย์มันจะขึ้นไปสามสิบแบบเนี้ยอ่าวางได้เลยค่ะแล้วกดส
โอเควางนะฮะ เห็นไหม ถ้าเราทำอะไรไม่เป็นนะครับจะมีคนมาช่วยเราตลอด ฝั่งนี้คือบะหมี่ไร้สาระนะฮะ แล้วมันอาจจะอร่อยก็ได้นะผมไม่รู้จักยี่ห้อ ฝั่งนี้คือ ต๊อก เขาเรียกว่าอะไรวะจาจังเมียน เห็นไหมน่ะแค่นี้ติดแล้วเนี่ย
อ่าวาย
ไม่เรื่องเลย
กดเริ่มได้กดเริ่มได้
เดี๋ยวดิสองอันเลยดิ
ได้แล้วค่ะ ตามนี้ก็ได้แล้ว
อ่าโอเค ปั๊บแล้วกด start cooking โอเคครับเหมือนจะร้อนนะฮะแต่น้ำยังไม่ร้อนนะครับมันน้ำเย็นอยู่แล้วเดี๋ยวต้องต้มไม่เชื่อเอามือแตะได้ นะฮะ แต่ก็เพราะว่าระวังร้อนยังไม่แตะดีกว่าครับ
ถ้าเราไม่ชำนาญเราอย่าไป ไปดื้อนะฮะ วิธีเทที่สูงก็คือพับ พับถ้วยอย่างเงี้ยแล้วก็เทลง ดำมาเลยฮะ ผมไม่รู้ว่าเข้าท่าไม่เข้าท่านะ อ่ะไป
คุณมีวัฒนธรรมในการกินนะ
ใช่ครับผมเป็นคนมีวัฒนธรรมครับผมไม่ได้แบบทำอะไรส่งๆนะฮะ แต่ควรจะ มีเครื่องเคียง นิดหน่อยแล้วผมจะใส่ นี่ ผมใส่ลงไปเลยครับอันนี้คือของคุณนะ
โอ้นี่เนรมิตเนรมิตเลยนะ
ใช่พอมันมีหน้าตาปุ๊บอะ ผมว่าเนี่ยน่าจะอร่อยสุดอะ อ่ะ
โนผมจะยกไปตรงนู้นแล้วนะของ
อ่ะฮะ
อ่ะ ครับ
ของพี่อะไรก่อน
ของผมนี่
เราจะมาประชันกันปอนต่อปอน
จีน นะครับแล้วก็ผมใส่ตัวเต้าหู้หม่าล่าไปด้วย อ่า
ของคุณเตา
ของผมเป็นนี่ ซัมยอง รสเนื้อนะ
อืม
อืม
หม่าล่ามา
โคตรดี อันนี้ก็ดีมาก
อืม
แล้วกินกับกิมจินะ ก็เนี่ยผมใส่ท็อปปิ้งนี่ไป ต็อกชีส
เฮ้ยอันนี้ก็ดี
เนี่ย มีชีสข้างในได้อยู่ แซ่บ
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้เป็นจีนจีนก็มีความแบบใครชอบสายหม่าล่า สายซุปแบบจีน อืม
โคตรได้
เราไปชิ้นต่อไปนะฮะ ของผมตัวนี้เป็นแม็กกี้ นะฮะ ตัวผงมันจะมีกลิ่นของแกงกะหรี่นิดหน่อยนะครับ
โกเล้ง <coughs> ผมจะใส่ไข่เข้าไป มันจะได้ความแบบ มันจะไม่ใส่เครื่องเยอะเพราะมันเป็นอินโดนีเซียไง จุ่มไข่เข้าไปเงี้ยเนี่ย
เฮ้ยเอออินโดนีเซียเหมือนกันเลยว่ะของผมก็อินโดนีเซียว่ะ
มียืด
อันนี้ศึกอาเซียนศึกภายในประเทศนะ
สุดภายในประเทศนะแม็กกี้
ดี บอกเลย
เอ
เปิดข้างในไปหน่อย อืม
อืม
ถ้าเพิ่มท็อปปิ้งก็
กลิ่น
หอยลายไป เนี่ย
เขาเรียกกลิ่นอะไรนะกลิ่นแกงกะหรี่มาอ่อนๆ อืม
ไข่โหดอะ เป็นอะไรที่เข้ากันสุด ให้ผมจะรีวิวตามจริงนะเว้ย
อันเนี้ย
ว่าอะไรอร่อยหรือไม่อร่อย
เฮ้ยของผมคุณเกาหลีใช่ไหมคุณเกาหลีใช่ไหมนี่ของผมก็เกา
อะไร อ่าผมนี่ผมนี่เลย
อ่ะ
นี่จังเมียนนี่เลย
ผมก็เกาหลี นี่ผมเป็นซอสแบบซอสเผ็ดนะครับมีสามมี spicy sweet sour นะครับเปรี้ยวหวานเผ็ดอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า เผ็ดหวานเปรี้ยวอะไรมันจะเฟี้ยวกว่ากัน
ไอ้เหี้ยโคตรเก่งไอ้ก็เจ๋ง
อืม
เป็นแมงนุ่มมาก
เหมือนกัน
เออ
เปรี้ยว หวานเผ็ด ดีครับ
ต้นตำรับของ
อืม
บะหมี่ดำเฮ้ย ซอสดำนะฮะ
เฮ้ยผมว่า ของเกาหลีนี่แห้งถือว่าดีเลยนะ
อันนี้ที่สี่อันที่สี่นี่นำเสนอนะฮะไอ้บะหมี่ที่สายโลหิตบอกผม
อ่ะเลือกมา
ตอนนี้ผมยังไม่มีคุกอะไรทั้งสิ้นเพราะเขาไม่มีเครื่องปรุงนะฮะ
อ๋อเป็นแบบว่าเกลี้ยงๆมาเลย
ใช่
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ ผมรู้สึกว่ามันอาจจะ
คือคือกะว่าจะแย่สุดละ
อ่ามันอาจจะมีดีที่เส้นไว้ผมจะ งั้นผมจะละลายไข่ลงไปเลย
เป็นของไต้หวันเป็นซุปเนื้อ
ครับ ครับคืออันไหนครับ
คือเนี่ยครับเนี่ย
อันนี้นะ
ถ้าผมใส่ไอตัวเนี่ยเป็นฟองเต้าหู้ไปด้วย
เพราะเขาไม่มีเครื่องปรุงครับ อาจจะเป็นจะต้องใส่ท็อปปิ้ง หรือว่าเป็นความชาญฉลาดของร้านก็ไม่รู้นะ
ผมลุยก่อน อืม มันคือคล้ายๆ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่ว่ามันมีของกลิ่นของเครื่องยาจีนเยอะ นะฮะไม่ได้รสเนื้อเข้มแต่ว่ากลิ่นยาจีนมาเข้มข้นครับ
<laughs> อันนี้น่าจะหา
เป็นไงฮะ
ไอ้เหี้ยเส้นมันดีจังเว้ย
<laughs>
แต่ถ้ามึงไม่ใส่อะไรมันแดกไม่ได้ แล้วแม่งใส่กับกิมจิอ่ะอืม
อ๋อแต่จริงๆคนจีนมันมีบะหมี่จืดนะหรือว่าอันนั้นคือบะหมี่จืด
อืม
เฮ้ยไอ้ที่ดี นงผมแนะนำ
หรือ
นงเอาไปหนึ่งซองเว้ย
หรือว่าไอ้นี่ดีมากกว่า
อ่ะ
ไอ้เครื่องที่เต่าใส่ไปโคตรเยอะเลย
เฮ้ยบะหมี่มันก็ดี
เออคุณมีความเป็นกิมจิด้วยไง
บะหมี่ได้ มันเหมือนกินกับกิมจิแล้วมันเข้ามากอ่ะ อืมกลายเป็นที่นี่อร่อยสุดเอาจริงฮะ
จริงดิ
จริงเหรอ
อืม
เยส
ด้วยเส้นอ่ะเส้นอ่ะชนะเลย
บะหมี่ต้องมีดีที่เส้นนะนะ
อืม
อันนี้คือการประชันแบบ เขาเรียกว่า แบบครับ
นะ
ของเต่าเป็นอะไรครับ
ผมเป็นไอเนี่ยครับอะไรไม่รู้ เนี่ยฮะ
ของพี่บอล
แล้วก็เนี่ย
ผมเป็นทาโกยากิ มีแบบเหมือนเป็นซอสแล้วก็มีไอ้นี่มายองเนสด้วยมีสาหร่ายด้วย
ครับ
แต่ดูนะ คลุกก่อน
เอานะ
ตะเกียเต่าเตือนผมว่า อย่าเลยพี่ผมว่าแม่งไม่เข้ากัน
พี่ก่อนนะเดี๋ยวผมตาม
<laughs> ผมก็ มันต้องลองว่ะ โอ้กลิ่นนี่ใช่เลยครับทาโกยากิเลย
อือหือผมนี่เป็นเหมือนแบบบะหมี่เปรี้ยว เหมือนเดิมนะผมจะเน้นไข่มาตูมแล้วก็
อืม เฮ้ย
โอเคอันนี้ตัดเปรี้ยวแล้ว
มันก็คือทาโกยากิอะ
อันนี้ไม่ใช่ทาโกย
เพียง เพียงแค่เป็นแบบ
นี่มันมีอะไรจัดเลย
ตัว ตัวแป้งอะเปลี่ยนเป็นเส้นแค่นั้นเอง อ่า
ของคุณตาเป็นไงบ้างครับ
เพราะว่า ตอนแรกนึกว่าบะหมี่มันจะไม่สุกเว้ย มันแลดูแบบไอ้เหี้ยต้มร้อนจะสุกวะไม่เคยสุก เฮ้ยผมผ่านหมดเลยนะหรือเป็นผมเป็นคนชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะ
โอเคครับตอนนี้พี่บอลกับเต่าก็กินไปละคนละห้า
ครับ
เลือกอันที่ดีที่สุดของแต่ละคนให้หน่อยครับ ของเต่า
นี่ครับ
<laughs>
แบบว่าไม่โกหกด้วยครับ เซอร์ไพรส์จัด มัน
ราคาเท่าไหร่นะยี่สิบบาทเองนะ
เออยี่สิบบาทเนี่ย มันเซอร์ไพรส์ตรงที่แบบเหมือน พอเราใส่ท็อปปิ้งอะมันเข้า มันมีความแบบไม่ไม่ปรุงแต่งเยอะมันบะหมี่อ่ะ โคตรเซอร์ไพรส์ผมเลย
พี่บอลล่ะครับ
ของผมจริงๆแล้วมีสองตัวที่แบบว่าสูสีคือสองตัวนี้ นี่ ตัวนี้จะได้เข้มข้นนะฮะรสแต่ตัวนี้มันจะได้กลิ่นของเครื่องยาจีนแต่ว่า ผมชอบตัวนี้มากกว่ามันจะมีความแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็มีกลิ่นเครื่องยาจีนเข้าจมูกผมตัวนี้ก็คือแบบ เข้มข้นสายเข้มข้นอ่า ใครสนใจก็มาที่ยูเนี่ยนมอลล์ได้ นะครับชั้นใต้ดิน นะครับ
บางทีถ้าเราไม่รู้อยากกินอะไรถามมาเลยว่าอะไรอร่อย
อะไรขายดีอะไรเงี้ยนะประมาณนี้แหละครับสำหรับเทปนี้เป็นเทปเทปหนึ่งนะมันชื่อรายการอะไรเรายังไม่รู้เลย
อ่า
ใช่ไหม
เกียนชวนชิมเทปสองแล้วเทปแรกเราแดกก๋วยเตี๋ยวเนื้อเมื่อชาติที่แล้วน่ะ
<laughs> เปลี่ยน อ๋อเหรออันนี้เทปสองเหรอ <laughs> โอเคนั่นแหละครับเดี๋ยวเทปสามนะครับขี้เกียจนับเลยเดี๋ยวเทปต่อไปดีกว่าเราจะไปกินอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ
ครับ
แต่วันนี้ก็กินก่อน
ต้องกดซัดก่อน
ซัดก่อนเดี๋ยวว่ากันนะครับ ไปแล้วครับสวัสดี เฮ้ยไปไหนเล่า <laughs> ถอยไปไกล